สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คือเราได้เห็นโฉมหน้าครม.แล้วเป็นไงครับเรามีความหวังไหมครับ กลาโหมอยู่ที่ใครครับ ใช่ไหมครับมหาดไทยไปอยู่ที่ใครครับภูมิใจไทยหรือเปล่า กลาโหมอยู่ที่ใครครับรทสชใช่ไหม การศึกษาอยู่ที่ใครครับอ๋อแต่เปลี่ยนแล้วครับสาธารณสุขเปลี่ยนมาเป็นคุณหมอครับคุณหมอตบัดสัตว์แล้วเป็นไงครับ กระทรวงเกษตรอยู่ที่ไหนครับพปชรใครเป็นครับใครเป็นเจ้ากระทรวงครับ <laughs> โอ้ยขอหัวเราะนิดนึงครับธรรมนัสครับ มันคือแป้งเพราะ สวัสดีครับ การรอนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับตอนนี้มันก็คือว่าเราจะยอมรับแล้วนั่งอยู่เฉยๆหรือเราจะยอมรับแล้วก็สู้ในแบบของเราต่อไปสำหรับผมผมเป็นคนหนึ่งซึ่งผมยอมรับครับว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีลำดับที่สามสิบชื่อ เศรษฐาของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ผมไม่ยอมอยู่อยู่เฉยๆแน่นอนผมก็จะทำในแบบที่ผมทำได้และต่อสู้ในรูปแบบของผมต่อไปเพราะว่าพรรคเพื่อไทยได้ลวงหลอก โกหก ให้ได้มาซึ่งเสียงเลือกตั้งของผมและก็ประชาชนอีกมากมายหลายคนนะครับแล้วเขาก็ได้ก้าวสู่อำนาจในรูปแบบของเขาซึ่งไม่ใช่รูปแบบที่ประชาชนอย่างเรายอมรับและก็เลือกที่จะให้เป็น แต่เราต้องยอมรับเพราะมันต้องเป็น คำว่าเพราะมันต้องเป็นก็คือเพื่อไทยเลือกที่ให้มันต้องเป็นแบบนี้ แต่สำหรับผมผมบอกแล้วว่าผมจะสู้ในแบบของผมต่อไปคือวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลายท่านจะสังเกตเหมือนผมหรือเปล่าทุกคนจะโฟกัสไปเรื่องต่างๆแต่ผมโฟกัสเรื่องพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเราคือวันก่อนผมได้เห็นภาพที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าภาพที่เขาโค้งคำนับแล้วก็ยกมือไหว้ต่ออดีตนายกซึ่งอยู่ในเงามืดและเป็นเงาที่ใหญ่โตทะมึนทึนทึกนะครับ เขาก้มโค้งคำนับแล้วกราบ นั่นหมายความว่าเขายอมที่จะให้บุคคลท่านนั้นอยู่เหนือเขา ต่อต่อไป แล้วภาพต่อมาที่ผมได้เห็นแล้วก็อยู่ในสายตาผมก็คือภาพที่ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเราเนี่ยลงใต้นะครับก็เหมือนกับไปพบปะนักธุรกิจต่างๆแล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่ง ใส่เสื้อสีออกแดงๆส้มๆนะครับเดินเข้ามาเหมือนจะกอด นายกท่านนี้มองลงไปนิดนึงแล้วก็มองผ่านโดยที่มือของเขาไม่ได้ปัดเลยทีเดียวแต่ไม่โอบกอดด้วยแล้วก็เดินเลยไป ส่วนท่านอื่นๆที่มาด้วยนี่ไม่มองเลย มันแสดงออกให้เห็นว่าเขาไม่ได้สนใจประชาชนซึ่งซึ่งเป็นประชาชนรากหญ้าจริงๆที่ผ่านมาของคำพูดของเขามีแต่คำพูดที่สวยงามแล้วก็เป็นคำพูดซึ่งซึ่งใช้ในการหาเสียงเท่านั้นใช่หรือไม่ แล้วก็ตัดมาอีกภาพหนึ่งที่ผมได้เห็นก็เป็นภาพที่เขามีงานเลี้ยงก็เป็นการจะใช้ว่าคำว่างานก็ไม่ได้นะครับเป็นการจัดเลี้ยง พบปะกับเจ้าสัวต่างๆแล้วก็ถ่ายรูปหมู่รวมกันมีเจ้าสัวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวรางน้ำเจ้าสัวที่เกี่ยวกับน้ำเมา และก็อื่นอีกอื่นๆอีกมากมายงั้นเราประชาชนเราก็ตัดออกไปได้เลยครับความหวังของเราที่จะทลายคุณทลายทุนผูกขาดซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งซึ่งเราคาดหวังไว้กับพรรคก้าวไกลเลยแต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเข้ามาซึ่งก็มีชูนโยบายตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่เราคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะสิ่งที่เขาทำนี่คือเขาไปจับมือด้วยกันแล้วเขาไปทานข้าวร่วมกันไปคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าจะเดินในลักษณะไหนกันต่อไปเราประชาชนก็ได้แต่นั่งดูแล้วก็นั่งทำตาปริบๆต่อไป ผมได้เห็นคลิป ซึ่งเป็นคลิปใน TikTok นะครับเขาเอามารวบรวมภาพอิริยาบถของคุณเศรษฐา ในหลายๆอิริยาบถแล้วมาเปรียบเทียบกับคุณพิธาหลายๆอิริยาบถ ผมบอกได้เลยว่าเราสูญเสียนายกรัฐมนตรีที่มีความโอบอ้อมอารี มีความจริงใจที่จะเข้าหาประชาชนทุกสถานะ แต่เราได้นายกรัฐมนตรีในรูปแบบที่เราไม่ได้ต้องการ แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีทรงเดิมเลยก็คือไม่ได้เห็นประชาชนเป็นใหญ่ ไม่ได้เห็นประชาชนมีค่าเท่าที่ควร คำพูดของเขาเท่านั้นที่จะเห็นประชาชนมีค่า ต่อไปนี้ก็คือเป็นการวัดกันที่ผลงานแล้วว่าเขาจะทำทันทีอย่างที่เขาได้พูดเอาไว้หรือไม่ ผมก็เห็นแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยทันทีเลยครับน้ำมันขึ้นอีกห้าสิบสตางค์ ยังไม่ได้ทำทันทีให้มันลดนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นแล้วเขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่โปรดเกล้าแล้วนะครับแต่ครม.ยังไม่ได้จัดตั้งขึ้นเท่านั้นเอง ถัดมาคือเราได้เห็นโฉมหน้าครม.แล้วเป็นไงครับเรามีความหวังไหมครับ กลาโหมอยู่ที่ใครครับ ใช่ไหมครับมหาดไทยไปอยู่ที่ใครครับภูมิใจไทยหรือเปล่า กลาโหมอยู่ที่ใครครับรทสชใช่ไหม การศึกษาอยู่ที่ใครครับอ๋อแต่เปลี่ยนแล้วครับสาธารณสุขเปลี่ยนมาเป็นคุณหมอครับคุณหมอตบัดสัตว์ ผมใช้คำนี้ครับเพราะพูดเขาพูดแล้วก็ไม่รักษาคำพูดครับถึงตอนนี้เขายังไม่ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลยครับ แล้วจะให้ผมไว้ใจได้ไงครับ มีหนำซ้ำเมื่อวานเขามารับหนังสือนะครับเป็นจดหมายจากประชาชนนะครับที่เข้าชื่อกันเรื่องเกี่ยวกับการตั้งสสร การคัดเลือกสสรขึ้นมาร่างกฎหมายปฏิรูปกฎหมายหรือว่าคล้ายๆยกร่างกฎหมายต่างๆเนี่ย เขาให้ใครมารับครับ ให้คุณหมอตระบัดสัตย์ลงมารับแล้วก็มาพูด ว่าขอโทษต้องกราบขอโทษที่ผ่านมาอาจจะทำให้ผิดหวังบ้างอาจจะทำให้ใครไม่ตรงใจบ้างแต่เขาจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นโยบายรัฐบาลคือเอานโยบายของแต่ละพรรคเนี่ยมารวมกันแล้วก็เอาเป็นนโยบายของเพื่อไทยเป็นหลักต้องขับเคลื่อนตามนั้นเขาออกมายืนยันโดยคุณหมอตบัดสัตย์ แล้วเราประชาชนเราเชื่อได้ไหมครับในเมื่อคุณเอาคนที่ตระบัดสัตย์ต่อคำพูดและคำหาเสียง การโฆษณาคือการหาเสียงของเขาการหาเสียงคือการโฆษณาครับเพราะเขาพูดไว้ แล้วเอาคนอย่างนี้ครับมารับหนังสือจากประชาชนเพื่อคัดเลือกสสรโดยวิธีการที่ประชาชนต้องการแล้วจะได้ไหมครับ มันสำคัญไปกว่าสิ่งใดก็คือตอนนี้นะครับ ประชาชนอีสานซึ่งเป็น เอฟ ซี ของเพื่อไทยเนี่ยมายื่นจดหมายว่ายังไงก็แล้วแต่กระทรวงเกษตรเนี่ยขอให้เพื่อไทยเอาไว้ อย่าไปให้พรรคอื่นแล้วเป็นไงครับ กระทรวงเกษตรอยู่ที่ไหนครับพปชรใครเป็นครับใครเป็นเจ้ากระทรวงครับ <laughs> โอ้ยขอหัวเราะนิดนึงครับธรรมนัสครับ มันคือแป้งเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในกระทรวงเกษตรมันมีสิทธิ์เป็นแป้งได้ไปหมดแล้วครับขนาดเฮครับ ของที่มันผิดกฎหมายทั่วโลกยังเป็นแป้งได้เลยครับ คือเราเห็นภาพอะไรครับ เราเห็นภาพความหวังที่ลิบหลี่ของประชาชนใช่ไหมครับ แต่มันเป็นความหวังที่สำเร็จของผู้มีอำนาจ และก็ผู้ที่ต้องการต่อยอดต่างๆที่มันผูกพันกับผู้มีอำนาจ เจ้าสัวยิ้มเลยครับโอ้กระจัดก้าวไกลได้เรียบร้อยแล้วเพราะถ้าถ้าก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยลำบากแน่ครับ เป็นไงครับ ใครคุมตำรวจ ก็หวังว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ มันคงจะมีสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นมาบ้างหวังว่านะครับ แต่ผมเชื่อได้เลยครับมันไม่ได้แตกต่างกับรัฐบาลลุงตู่เท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าลุงตู่เขาเป็นเงาทะมึงทึงทึกอยู่ด้านหลัง คอยให้กับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเนี่ยก้มโค้งคำนับเขา ศรัทธาจะทำตามนโยบายที่ลุงตู่เคยวางเอาไว้แล้วที่สำคัญลุงตู่ยังเป็น ประธานยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะครับซึ่งยังอยู่นะครับ เขามีอำนาจอยู่นะครับเราอย่าคิดว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหนนะครับเขายังยืนอยู่ข้างหลังนี่แหละครับเห็นตัวใหญ่ๆเงาหนาๆนี่แหละครับ มันมันจะหมดหวังก็ไม่เชิงนะครับเราต้องมีหวังเราต้องสู้ต่อครับแต่ที่สำคัญเรามาลุ้นกันต่อครับว่าเลือกตั้งเขตสามระยองเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะโกยคะแนนได้หรือไม่แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราคงจะต้องนั่งเศร้ากันต่อไปแล้วรอให้เลือกตั้งในอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะสมหวังกันสักทีนึงท้ายสุดนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้พรรคก้าวไกลยืนยงคงกระพันต่อสู้เพื่อประชาชนต่อไปเพราะคุณคือความหวังสูงสุดของประชาชนคนไทยจริงๆครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ